สวัสดีครับ ทำนายผล lottery เพื่อความสนุก วันนี้มาพบกับเด่น2ตัวล่าง เอาไว้ฝึกลับสมองนะครับ สูตรทุกสูตรมีประโยชน์ ให้เลือกจดทุกสูตร แล้วก็เอาเลขที่ชนกันก็ได้ หรือให้มันออกไปก่อนค่อยจัดการเลือก ไปชมกันเลยครับ ทำนายผล lottery เพื่อความสนุกเด่นล่าง งวดนี้ 7 กับ 8 สูตรที่ 1 นะครับ วิธีการทำใช้หน่วย ครั้งที่ 1 เอารางวัลเรียงก่อนนะครับ หน่วยครั้งที่ 1 บวก100ครั้งที่ 2 บวก100ครั้งที่ 2 อีกครั้ง บวก100ครั้งที่ 4 บวก100ครั้งที่ 4 อีกครั้ง แล้วก็มาบวกโค้ดได้ 7 มาบวกโค้ด 1 ได้ 8 นะครับ นี่คือสถิติ